William why you not stop work I will stop when the tree is finished no I try to work and you make me talk all the time I just get angry that's all why you must angry I not want you work that's why I, I talk well, it does not matter I will work Stop man. you can sit down one week uh, after that you can work it's not late okay mm -hmm. if you have something happen to you you are not you family we put, we will t e w i l uh, say I not take care of you you in Thailand แค mm ่ y o ้ยืนดัดแตว่าได้ say? Yes. if something wrong with you my fault not your fault right if something wrong with you my fault no, anything you say. Huh? Yeah, o I want you stop work. That's why I keep talking. I not want you have concentrate in work. Concentrate and stop work. Okay. ดูสิต้นไม้ต้นใหญ่ๆจะตัดหาว่าขวางขวางขวางสายตาที่จะมองเห็นต้นอะไรนะต้น ต้นตาลเขาชอบต้นตาลหนนต้นตาลในกไกลเห็นไหมคะ <c oughs> เขาบอกว่าเขามองมาจากบ้านแล้วเขามองไม่เห็นต้นตาลต้นตาลคะ่ะเห็นแต่ยอดกิ่ดีขึ้นมาเขาก็เลยตัดดูสินะสองต้นต้นผักขี้เหล็กสองต้นต้นมีแต่ต้นใหญ่ๆตัดลงจะตัดลงให้หมดเลยนี่ดูสิฮอนวอเต You n o t w a n t a b r e a k f a s t i cook breakfast for you. โอเคโอเคนะคะ mm hmm. แค่นี้ก่อนนะคะ mm hmm. เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ก่อน mm hmm. ไม่บอกไง mm hmm. ก็ไม่เชื่อ mm hmm. ไม่ฟัง mm hmm. ไม่หยุดละเจอกันใหม่เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ mm hmm. นี่หลังบ้านนี่หนาคะ่ะ บ้านก็ยังทําไม่เสร็จเลยดูนี่บริเวณรอบบ้านในบ้านก็ยังไม่เสร็จเลยบ้านเราไม่รู้อะไรต่ออะไรนักหนาะโอเคนะคะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนค่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไคร e ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกําลังใจเล็กๆให้นะะีหนาค่ะสวัสดีค่ะ